โอ้บาทสี่บาทห้าอยู่เด้อครับนี่
มาแล้วมาแล้วมัน
เป็นพกอยู่เด้อ นั่น
เป่า
ปลายังบาทนี้
เป่า อะไรกูเป่าปวดรกก็ได้แฮงไปพ่อเออ
นี่มาเป็นพกแล้วอ่ะที่เออ
เจ้าวันนี้
นี่ โอ้ อือ เบิ่งดูบาทนี้ดี เอาสองแล้วอันนี้ นั่นยางขี้ไล่กับบาทสองครับ เอาเวียนไฟเฮาแต่ว่าบ่ขาดครับผมโดนทุกดอก ฝนคือมาแล้วปารีบาทนี้
อ่าน
ฝนมาแล้ว
ฝนมาโอ้ไกลดอกตั้งร่มไว้แล้วก็
ครับ บ่ย่านบ่ย่านมีล่มแล้วไป
มีร่มแล้วสบาย
ไปดาวล่มมาแล้ว <laughs>
มีไหมบัง
คือสิมิดอยู่ฮะดีฮะดีโอ้ปลาป่าเขาแล้ว
นี่ไง โอ้ น้ำปลาอัศการเตะลิ้น
ใส่สวยใส่สวย ปลาสกางวะครับ
เตะหลานกูมาแล้ว
นี่ ใส่สวยแล้ววันนี้เนาะปารี
แม่
อือหือ เริ่มเข้ามาแล้ว <laughs> เป็นไงรอบนี้ปารี
นี่
เด้ถือคือเก้าครับผม
คือเก่า
โอ้ถูกดอกตัวนี้ผมมีพลาด
คือดอกบุมิพาด
ได้การได้การครับผม คุณนะปลากระสีเครื่องทุงแดงแล้วครับคุณนะ สุดยอดสุดยอด แชมป์ประจำสัปดาห์นี่ครับยี่สิบกิโล
สัปดาห์วันที่สิบหก
<laughs> ครับ ทั้งมารทั้งปลามารทั้งเลขปลาลีโอ้สามตัวเต็งๆเน้นๆเลยวะติ
โอ้ อืม
โอ้เกือบเปิดกล้องบ่ทัน
นี่
เออทัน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 
ปกติ
<laughs> นี่
ปวดโต๊ะแทงสิได้เอาละไป
บายบ่มีพลาดเนาะปาลีเนาะ สุดยอดโอ้โห เด้ฝนมากระถือคือเก่าครับปลาเนี่ยสามสองสามรอดก็มี <laughs> ตัวน้อยโพดนี่ละเก็บซิวเก็บสอยแต่ว่าเก็บไปเก็บมานี่เครื่องทุงแยงแล้วครับนี่
รุดแล้ว มันตัวน้อยโพดนอ
<laughs> เอา
ล้ามบ้านมึงฝนก็ต้องแหกแหะ
<laughs> เอาป่านี่
มีไหมมีไหม
มีบ่ตึกอยู่บ่ปะลีตึกตึกอยู่บ่
นั่นไงเห็นแล้วหนึ่ง
เห็นแล้วหนึ่งอันดี
โอ๊ยจับ ตามโต๊ะ
สามเอาโอเคครับผมถือว่าผ่าน บ่พลาดจักรอบด้วยนี่ <laughs> พลาดอยู่รอบสองรอบนี่แหละครับนับได้อยู่
โอ้ตากล้องก็นับ
ได้การอยู่ครับ ตากล้องนับเลย
แก่นั่นแหละบ่เท่าแก่ไก่ย่างอะนะยกตามไก่ย่าง
<laughs> มิดจิลีปลำ <laughs> ปลาลามเอาขึ้นมาโซ่นะแม่
ฟ้าบ่ได้
<laughs> นี่มาเบิ่งของแท้ดูว่ะที่นี่
อ้าวของแท้
ของแท้เด้
ของแท้มันประจ้า
ฮันเด ของแท้ป้าโทเป็นหก <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับผม นี่เต็มอันเนี้ย
ตา
<laughs>
ตา
ของแท้อยู่ทางพี่บ่โอ้กองเชียร์ปารีหลายขนาดเลย
แม่น อ่อนออก
นี่ <laughs> ฮันเดโอ้บ่มีพลาดอีหลีเบิ่งโอ้กองเชียร์หลายหลายกองเชียร์ปารีเบิ่งครับผู้ <laughs> พูดอ่ะ <laughs> ครับเบิ่งท่านนายกไปน้ำครับผม
โอ้ย
ครับอาจจะเห็นบ่ชัดครับเพราะว่าถ่ายไกล ไกลไกล ปลาตองโอ้ได้ฮอดปลาตองเขียว
ลาบบ่เป็นบ่
<laughs> ลาบบ่เป็นได้ปลาตองเขียว ครับเพิ่งเคยเห็นครับ
แม่
<laughs> ปลาลานยอมแพ้ครับยกเก็บสะดุ้งเมื่อแล้ว เจอแชมป์ประจำสัปดาห์ครับมัน <laughs> เจอกับปารีครับผม
ไม่ไงเห็นแล้วหนึ่งสอง
เด้เด้ บ่พลาดโอ้บ่พลาดดีสองตัวแล้วสาม สี่ห้า โอ้ แน่นอนแน่นอนครับผม อือหือ หมาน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  สมกับเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ครับผม
แม่น
<laughs>
สัปดาห์
นี่กองเชียร์บรี <laughs>
ไล่แจก ย่านไล่แจกอยู่ใจ
ป่าเมื่อวานนี่จนได้ไล่แจกปาลีซาวโลเนาะ
อ้าวทางนี้ก็เว้าเลยล่ะ
โอ้
ต้องเว้าปลีได้ไล่แจกมาซะ
<laughs> ไล่แจกเลย
เออ โคตรยังวะ
<laughs> อ๋อ
เอาอยู่สายประลาน
เฮ็ดถ่านวะครับ
เฮ็ดฐาน
อืม
โอ้ยโดดตาเซลกันที่นี่เลย อ้าวรอบนี้ว่างเปล่า
อ๋อปลอดสารรอบนี้
เจ้าก็สิ้นเติบพวกที่เขา
แม่นครับ
รถอัน
เที่ยวทุกมื้อเนาะ
แม่น
เอารอบนี้เป็นไดรอบนี้ มาแม่ปลาเอ้ยวัดที่นี่
ยากตาแต่ทีนี้ได้สองโต
ฮันดี โอ้พลาดหน่อยมื้อนี้สามเถื่อนับได้ ที่เหลือเซ็ตหมดครับผม สุดยอด ห่างกระดุ้งปลาลี่กับสีลอยน้ำโขงไปแล้วผม <laughs> ฟูมาละน้ำขึ้นเรื่อยๆครับผม
อืม
หืมเบิ่งดูว่าที่นี่ ดีโอ้ปลาปลาปีกไก่
ปลาปีกไก่
ปลาปีกไก่กับเข่าครับผม <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน นั่น ไปห้องหมู่มาหลายๆ
แม่น
<laughs> เป็นไดปลีรอบนี้เป็นได
คือบ่เต้นเนาะโอ้ยเด้เต้นเด้ละ
คือบ่เต้นบ่ตีงเนาะเด้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวเดียวนั่นละ
นั่น
ที่เต้น
อย่างน้อยก็บ่พลาด เนาะปลีเนาะ
บ้านละโตบ่
เออเอาคือเก่าครับ <laughs>
มึงอย่าปากเป็นเอสักล่ะนะ
โอ้กองเชียร์ปารีแน่นอนนี่เลย
อ่าตัวเดียว
อันเด้ถึกแล้ว
ตัวเดียวต่อ
เออตัวเดียวก็ถึก
เดี๋ยวเราก็รอดแล้วบัดนี้
<laughs>
อันเด้ตัวนี้อาจารย์
ปอฟองขาวเต็มเลยเต็มน้ำโขงเลยครับอาจจะบ่เห็นในกล้องครับผมแต่ว่า อืมคล้ายๆแบบคล้ายๆเป็นเศษโฟมนะครับแต่เป็นแต่เป็นฟองน้ำ อืม ก็เห็นขาวๆแล้วปลี
แม่นบอก
ยดน้ำบ่
นี่ไง
อันนี้แม่นอยู่ขาวๆคือยดน้ำ <laughs> ครับ
อ่านรอดเลย
โอ้ถือทุกบาทอยู่ได้การครับผมครับ แต่ว่ากลางคืนมาหลายๆคนคือสีม่วน
พากันมาหลัดเบิ่ง
อืมครับ เป็นไดครับเป็นไดเป็นได
น้ำก็ยังบ่ขึ้นดอก เป่า
เป้า <laughs> เป้าสะอาดตอนนี้อ้าวครับผมรุ่นกันเรื่อยๆครับผม แชมป์ประจำสัปดาห์ครับวันนี้ปรี
แซมบ่แซมบ่
ครับ ปลานยอมแพ้แล้วถ้าผู้เก็บสะดุ้งเมื่อแล้ว
แซมบ
อันนี้
่
อ่าน เห็นว่าเปลี่ยนไส้เลยเขาบอกว่าแซมมีไส้ไงเริ่มมาแล้ว โอ้ปลานยอมแพ้แล้วปลานผู้เก็บสะดุ้งกลับละ ปลามสู่เขาไหม
ทำทางลิลี่ได้ตัวเดียวนี่โอ้ยทางนี้บ่อยาก
ทางนี้บ่อยากมีบ่ <laughs> นี่ ปลานยอมแพ้แล้วบ่ ยอมแพ้แล้ว <laughs> อันนี้ปลามก็ได้ตัวใหญ่กว่าซับเด้นั่น เออ <laughs> นะครับ <laughs> โอเคครับผม ม่วนกันคือเก่าครับผมมาเบิ่งยกยอกับเขาปลาลีปลาลานปลาลำครับ ห้องเซลกันไวๆครับผม <laughs> บ่มีเหงาครับ
กินเบียร์แหกสิเต็กดอลลาร์
<laughs> มาให้มันตก <laughs> คุณน่ะเบิ่งมืดฝนครับโอ้โห
อืมข่าวจนเบิ่งเลยกว่า
แห้งอยากให้มาอยู่ครับเกินว่าแรงคักเนาะปาลีเนาะ
แม่น
มาคักๆเบิ่งแน่
เท่าเทนบูแรงเด้อน้ำเดือดของคน
ฝนตกใส่มาสิถอดเสื้อใส่รถนี่
แกเหมือนลูกพ่อแม่นบ่
<laughs> ใจดีใจหลาย
แม่น มันหักเว้าใส่บักตุ๊กเอาออกแล้ว
อันนี้โอ้รอดฟองซ้ำ
มันจะแม่นมาอยู่เลย
เอา รุ่นกันต่อไปครับผม
รุ่นต่อไป
รุ่นทั้งปลารุ่นทั้งฝนฮึปลาปีไก่มาแล้วเห็นบ่ปลาลีมันไปห้องหมู่มันมาอีหลี
อ่า ก็ห้องหูไว้อีกแล้ว
<laughs> นี่ ปลาปีกไก่มาแล้วนี่ครับ
เต้น
อืมเต้นแล้วเต้นแล้ว
เต้นหน่อยเต้นนั่นไงแตะ
เต้นตัวน้อยแท้เนาะฮันดี
แตะมาแล้ว
ลี่อยู่ลี่อยู่
อืม
นี่ของแท้แล้วนี่ครับนี่ ผมมีพลาดครับ พลาดพลาดหน่อยครับพลาดหน่อยมือนี้
อ้าว
โอ้สมแซมอีดีตัวนี้แซมประจำสัปดาห์
แม่นเนาะโอ้ยบ่ได้เมื่อที่ข้าว มือกันตากล้องบ่ได้เมื่อที่ข้าวกินน้ำ
<laughs> เที่ยงแล้วเนาะอดเอาคะแนนปลาถึงนี่ท่านนั่งท่าอยู่นี่ละ
โอ้ย
<laughs> เก่งหมอน้อยๆนะปสี่ปาลี
โอ้ย
สึกซิดเบ็ดก็เป็นมัดเบ็ดก็เป็น
นั่นบอกโอ้
ย่อกระดุ้งก็ได้โอ้เก่งๆยังวะ อันนี้ เออปีไก่บ่ทรงนี่
ตักแตก
ปลากระแตบ นี่โอ้บาสามบาสี่ครับผม บ่ให้ขาด อือหือ น้ำคืนนี้บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยเนาะปาลีเนาะ
โอ้พิดว่า
มีแต่กระดุ้งเฮาล่ะสิไปปะเฮานี่ห่างกระดุ้งสิไปปะแล้วครับลอยน้ำแล้ว <laughs> เด้อเราอะ เป็นไดรอบนี้เป็นได นี่ครับ
เปลี่ยนฝนตกทั้งเหนือ
น้ำไหลทอดลิ้นๆจักหน่อยได้การเลย
แม่น
ทางออกบ้านเฮา
โจ้ โจ้น่ะเอ้ย
ครับ
เบิ่งบ่ได้อันนั้นก็ได้บักเบ็ดมันยังว่าอยู่ปะลิ ตามันมาทอเลยได้กดทอ
อืม อันนี้ถืออีกแล้วครับผม ถ้าเบิ่งกระดุ้งแพ้เด้อปรีปีนี้
เท่าต้นนั่นบอก
<laughs> กระดุ้งแพ้กระดุ้งแพ้
เว้าเลยเด้ เห็นว่า
<laughs> อ๋อนี่ครับรุ่นเรื่อยๆครับผมถูกทุกบาทอีหลีครับผมบอกเลยว่ามีแค่สองสามบาทที่บ่ถูกมื้อนี้ สุดยอดอะไรครับ นี่อย่างหน่อยก็ถือครับตัวหนึ่งนี่สิครับ เบิ่งชมกันเรื่อยๆครับผมมานมานตัวสองตัวบ่พลาดอยู่แล้วครับผมนี่ โอ้ปลาล่ำถือปลายังตัวใหญ่ๆนะ ปลาเวียนไฟ โอ้ถ่ายบ่ทันซ้ำ <laughs> เอาดูปลาลี่เฮาก็ได้
ย่อเมื่อกี้ได้ก่อน
เอาบิ๊กบิ๊กเอารอจักหน่อยรอจักหน่อยก่อน
ฮะ เอา เอาเอาปลาปากคำเดิม
ครับ ลองดูว่านี่ ปลาจะมากับฝนหรือเปล่า
ปลามากับฝนเลย โอ้ยว่างเปล่าจัง
เป้าสะอาด <laughs> แกะกระเทียมไปน้ำยกสะดุ้งไปน้ำครับได้การ <laughs> เอาบาทละตัวสองตัวก็เอาครับผม
โอ้ ว้า
ได้การปลี <laughs> บ่ให้ว่างเลยตัวนี้
โอ้ยทำตัวให้มันเป็นประโยชน์
<laughs>
แมลงก็คันแล
อืม้คักเลยปลาสม
ว
ปลาสมปลาน้ำโขงสดๆเนาะ
ห่านมาว่างเปล่า
อืม ใจเย็นเรื่อยๆมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเต้นแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
อันเดสองสามอันเดสัน เริ่มมาเป็นหมู่แล้วบรีเริ่มมาแล้ว ฝนก็มาแล้ว <laughs> ฝนมากับบ่ย่านจังหวะนี้คะแนนฟ้าอย่าห้อง
คะแนนที่สวยฟ้าห้องเด้ออย่าให้ตก
<laughs> ตกมาหลายๆเนาะปาลี
เออ
ดีพี่เกาะแล้วตัวทั้งพี่ โอ้ดีดิโอ้เกือบเกือบเกือบ โอ้ย สุดยอดสุดยอดครับผมสามสี่ ห้า อือหือ เออแล้ว <laughs> กองเชียร์ปารีได้การ
บอกว่าเอาซดกูเด้ยก็มาเต้นเนาะ
<laughs> นี่ครับเอิงทั้งพี่ครับเอิงทั้งพี่วะนี่ ปลาตองเคียวอีกแล้วครับ <laughs> เด้
บ่ได้ก็เมื่อ
ปลาลำก็ถืออยู่ <laughs> นี่ครับฝนก็ตกลงมาอีกแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศฝนตกครับผมย่อกระดุ้งไปน้ำฮื้อฮื้อปลายัง
ค่ะ อะไรคือเก่าอะไรคือเก่า
ปลายังบานี่
อะไรคือเก่าปวดนกก็ได้แฮงจะทอก่เอ้
นี มาเป็นหกแล้วอ่ะที่เออ
ย เจอบ่
เออ
ปวดตาแห้ง่เลย
นี สุดยอด
งูเต่าปัญญอนแล้
ฮือ ฮือ ฮือ
ว
โอ้ปลายอนถึกแล้วปลายอนถึกแล้ว
ได้ปัญญอนใหญ่แล้ว
สุดยอดสุดยอด นี่ฝนมาปลาเข้าแล้วว่ะดิ หวดแล้วครับว่ะที่ดี โอ้ถือทุกรอบตัวนี้ฝนมานี่ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ สุดยอดครับผม โอ้โหถืออยู่ ครับปลายังปลี
ราชการ
ปลาสกางโอ้ครับผม นี่ครับ ดีถืออีกแล้ว
มาแต่
บ่พลาดบ่พลาด คนตกปลาห่าวขนาด อ๋อบ่เห็นฝั่งนั้นเลยปะลีเบิ่งพุ่นอ่ะ
โอ้
อ๋อฝนหักดีๆครับผม บ่เห็นฝั่งลาวเลย อืม ฝนแห้งขนาดครับผม
จะต้องตีไปเอว
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูว่านี้โอ้ลมก็มาแล้วว่านี้
ลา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  โอ้
<laughs>
มีตัวเดียว มีไหมเอ่
มีบ่มีบ่วะนี่
ย มีไหมหลุดมีหลุดไหม คือเก่าคือ้เก่าหักตัวน้อย
อันนี โอ้สาสี่โต
ปลาขัดของ
ได้การคือเก่าครับผม
ปลาขัดของ มีไหมเอ่ย
เบิ่งดูถึกบ่น้อบ่ทีนี้
มันหลุดได้
อันนี้ โอ
สอง้
โดดชวดขึ้นรถ ป่าเวียนไฟครับผม
สองตัว
มา บอกว่าแดดว่าฝนปารีก็ถือคือเก่าครับสุดยอด <laughs> ฝนตกกับบ่ย่านเนาะปารีเนาะย่านแต่บ่ตก
ยาแต่ก็ตก ตกตาได้
<laughs> ตกก็ได้แดดออกก็ได้
ปานอน
<laughs> ถึงฮอดปลาย้อนครับวันนี้ ปลาย้อนมาแล้วปลาย้อนมาน้ำฝนแล้ววันนี้
ปานอนมาก็ฝนแล้ว
เมื่อกี้นี่กับปลาย้อนเนาะวังหนึ่งนะครับ
ปานอน
มาแล้วมาแล้ว อ้าวฝนซาแล้วครับวันที่นี้
มาแล้ว
เอาทั้งแดดทั้งฝนครับครบรถมื้อนี้
เป็นไงเนาะนี่
เออ
ปลาแตบปลาแตบ
เห็นแล้วเห็นแล้วปลากระแตบ
ปลาแตบ
โอ้ หลายหลายรอบนี้ ครบรถเนาะปลีมื้อนี้ทั้งแดดทั้งฝน ทั้งลม
โอ้ยกระดุ้งมัน
<laughs>
ตัวน้อย
ปลารอดกระดุ้งเดี๋ยวจะมาสิได้เบิ่งปลาลีไปยกปลาอีกครับ
แม่น
น้ำไหลท่อพุ่นละเนาะปลาลีเนาะ
แม่น
ครับ
เดือนเดือนสิบสามเดือนเก้าเดือนสิบ
เออปลาลีปลาลำสิพาไปตุละ ยกปลาอีกครับผม เอารุ่นครับผมบ่านี้ครับ บาทสองบาทสิได้เมื่อปะปารีแล้วครับผมบาทนี้ครับ
มา สิเมื่อเลย
ครับผม
มาเด้
อันนี้ปลาถือกล้องแล้วอันนี้ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวตัวเดียว ปลาแตกปลาแตก ปลาก็แตก
รุ่นเบิ่งอีกจักบาทสองบาทนะปารีครับผมได้ถอยทับก่อนมื้อนี้เพราะว่าแบตก็สิหมดแล้ว
แม่นแม่น ฮะ
<laughs>
<laughs>
เออโอ้ถือแต่หัวเว้นแท้ตัวนี้
รอดเลยบ่
บ่รอดบ่รอดครับมันลงใต้อันนี้อันนี้เกือบเกือบเกือบโอ้
โอ้ยเต้นเลย เต้นเลย
ส่งท้ายได้สวยงามครับผมสี่ตัวครับ
สี่ สี่ตัว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ปลาลูกงานเนาะปลาลีเนาะ
ลูกอะสิได้ตัวบ่ตัวใหญ่เนาะ
<laughs> เออเสียดายบ่ตัวใหญ่ครับผม คักคักคักครับผม ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมกับ